นี้งานแสดงแน่นเอียดเลยหลายคนบ่นคิดถึงเอาเธอไม่ร้องเพลงแล้วหรอเพลงเธอก็ดีนะเสียงเธอก็เพราะนะมาร้องเพลงอีกสิฉันคิดถึงแฟนๆบอกแบบนั้นนะคะซึ่ง
เออ อืม เออ
เอฟ ซี แจ็คแฟนฉันค่ะก็เออถามมาผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็หาคำตอบมาให้ค่ะตอนนี้เตรียมกลับมาทำซิงเกิลใหม่ของตัวเองนะหลังจากที่ปล่อยเพลงขอแค่ฉันได้เห็นหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้ายเออขออภัยนะคะนี่โปรยข่าวหรือเปล่า
ค่ะค่ะ อา
ชื่อเพลงเขาซึ้งไง
<laughs> เออ
อ๋อชื่อเพลงเขาซึ้งเออนะคะอันนี้ไม่ได้ทำคนเดียวนะทำกับพี่เจ๋ง
ยาวหน่อย
Big Ass ค่ะก็ร้องด้วยกันนั่นแหละ
โอ้ ไม่ธรรมดานะ
แจ็คแฟนฉันค่ะก็บอกกับเราว่าอุ้ยไม่คิดเหมือนกันนะว่าคนเนี่ยจะชื่นชมชื่นชอบตัวเองในบทบาทของการเป็นนักร้องซึ่งทำให้มีกำลังใจอยากจะทำเพลงใหม่ไปเรื่อยๆค่ะส่วนรายการ
อ๋อ
YouTube แจ็คแฟนฉันนะคะก็ยังไม่ทิ้งเหมือนกันฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะคะติดตามต่อไปเรื่อยๆรับรองว่าแจ็คแฟนฉันคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงแจ็คแฟนฉันกันค่ะ
กับ
อ๋อตั้งซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วนะที่
น่าจะหกหรือเจ็ดแล้วก็แบบทำกับเพื่อนแน็กแฟนฉันเดี๋ยวดูก่อนแฟนฉันเหมือนเขาก็มีนะฮะมีครบรอบยี่สิบ
อ๋อ อ๋อ อ่า
ปี แต่เราไม่รู้ว่า แผนงานเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มี YouTube แจ็คแฟนฉันนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่
ค่ะอืม อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็มาอยู่กับทางไทยรัฐทีวีในเรื่องของรายการสองอันละหาไม่จำกัดมั่งแล้วก็
หาไม่จำกัด อืม
คชาภาพาไปมูครับผม
โอ้โฮ ไม่ธรรมดาเลยนะเป็นศิลปินท่านหนึ่งแล้วนะจ๊ะ
แหม เป็นยังไง ไม่ธรรมดาความสามารถคนนี้ล้นเหลือเพราะว่าอะไรอยู่ในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยืนยันนะ
ใช่เพลงเร็วเขาก็ม่วนนะ สะบัดขุย
เออ
<laughs> ยังจำได้อยู่เลย
เนี่ยเพลงซึ้งๆเขาซึ้งๆเขาก็มีคุณเนี่ยไปเต้นแต่สะบัดขุยเนี่ยลูกก็จำแต่สะบัดขุยเนี่ยคุณพลอย
เออ <laughs>
เออนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ